เอาละเปิดมาก็ได้มันเลย ตอนนี้อยู่กับทีมเวียดนาม ทีมเวียดนามอีก3คน ทีมเวียดนาม3คน4คน รวมผมด้วยก็เป็น5คน ตอนนี้ก็มาทำเขาเรียกว่า Sea Event อ้าว ฉลาม ฉลามโผล่มา โผล่มากลางดง กลางดงเท้าแบบนี้ก็ไม่เหลือสิครับ น้องหลาม ไหน ตอนกับเราตัวตัวเนี่ยเก่งนะ อยู่ไหน ไม่ไง ปื๊ด ปื๊ดเข้าไป ปื๊ด แล้วตอนนี้เนี่ยผมเปิดหมัดดูดเลือดแล้วนะ เนี่ยเลือดผมเพิ่ม ปึ๊บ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 เลย ไหนไปไหน ไม่ไง แต่ก็ยังจะปุ้ย แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ ประมาทไม่ได้ ครึ่งหลอดเหมือนกัน ขอหายตัวแล้วก็ปล่อย skill ฉลาม ฉลามไปไหนละ ปื๊ด ดูดเลือด ปื๊ด ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากจะล่าฉลามคนเดียวนะ แนะนำให้ใช้หมัดดูดเลือดนะ หมัดดูดเลือดเนี่ยจะช่วยให้เรา เขาเรียกว่าโซโล่กับฉลามได้ แต่ว่ากว่าจะทำหมัดดูดเลือดได้นี่ก็ต้องใช้ของเยอะเหมือนกัน นี่ผมดูดเลือดมาปื๊ดปื๊ดอย่างเดียวเลย แต่ว่าถ้าเกิดอยู่กันแบบ 4-5 คนล่ากันแบบ 4-5 คนแบบเนี้ย ไม่จำเป็นหรอก ไม่จำเป็นต้องใช้หมัดดูดเลือดก็ได้ เราก็สามารถที่จะนี่ไง ชนะฉลามได้แบบว่าง่ายดาย ถ้ายิ่งอยู่กับคนที่มันใช้ผลพระนะ เขาเรียกว่าล่าฉลามกันแบบมันๆเลยแหละ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าจะล่าลิเวียธานนะ แต่ดูเหมือนว่า พวกมันเนี่ย จะยังไม่พร้อมที่จะล่าลิเวียธานกัน พวกนี้มันเป็นทีมเวียดนาม เดี๋ยวก่อน ขอเคลียร์ปลาบิน ปลาบินได้ เฮ้ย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  เดี๋ยวนะ ไอปลาบินได้นี่ก็อันตรายเหมือนกันนะ มันตอดเราแป๊บๆเนี่ยเลือดหายหมด เอ้า เพื่อนๆหายไปไหนหมดวะเนี่ย เหลือกันอยู่2คน เอ้า เฮ้ย มันรี อ๋อ มัน reset โอเค คิดว่าน่าจะมีการล่าฉลามมันเกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดมีการ reset นี่ไง มันมารอกันแล้ว มันมารอกันที่ท่าเรือกัน ดูดิพวกนี้ พวกนี้ก็มี หมัดดูดเลือด2คน ก็อดฮิวแมน1คน พร้อมยัง ถามดิพร้อมยัง ไปเลยเปล่า โอเคมันบอกโอเคก็ไปเลย ตอนนี้มีกันอยู่4 คน ทั้งหมดบนเรือรวมตัวผมด้วย ถ้าเกิดว่าล่าฉลามหรือว่าล่าซีบีดนะหรือว่าเจ้าทะเลเนี่ยถ้าเกิดล่ากัน2 คนขึ้นไปเนี่ย ยังไงก็มีโอกาสที่จะชนะแต่ถ้าเกิดล่าคนเดียวแล้วไม่มีหมัดดูดเลือดเนี่ย ก็ยากหน่อย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเผ่า V4 ของผมเนี่ยยังไม่ได้เปิดเป็นเขาเรียกว่า tier ที่2เลย เผ่า V4 ของผมยังเป็นแค่ tier แรก พอเราแปลงร่างเป็นเผ่า V4 เนี่ย มันได้แค่พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่เกราะเนี่ยยังไม่ได้รับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดผมเปิดเผ่า V4 tier 2แล้วเนี่ยเวลาผมแปลงร่างผมเนี่ยน่าจะได้เกราะเพิ่มขึ้น ในฐานะของเผ่าฉลามนะ มันจะได้เกราะ คิดไว้ว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าจะหาคนไปทำเผ่า V4 พร้อมๆกันเนี่ยมันก็ยากบางทีไปเจอคน เก่งๆเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เผ่า V4 เนี่ยเอาไว้ก่อน ปื๊ดไปหนึ่งที ปื๊ดอีกหนึ่งที ซึ่งดูทรงแล้วจะเจ้าทะเลเนี่ยจะง่ายๆนะ ล่ากันหลายคนแบบนี้สบายเลย เราแค่ spam skill เข้าไปเรื่อย อัด skill เข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ตัวหนึ่งก็ได้ประมาณ 200,000 เบลี ซึ่งตอนนี้ก็ต้องการเงินเป็นอย่างมากตอนนี้เหลือเงินแค่4 ล้านกว่าเองเพราะว่าไปทำหมัด God Human ตายแล้วไปทำหมัด God Human เนี่ยก็โดนไปหลายตังค์อยู่ แล้วก็ล่าสุดนี้ก็ทำหมัดดูดเลือด ก็โดนเบรก5 ล้าน โอเค ขับไปหาต่อซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะไม่เข้าไปที่พื้นที่6นะพื้นที่ที่แบบเป็นหมอกอ่ะมันจะอยู่ที่พื้นที่5ผมก็ไม่ค่อยชอบเข้าไปเหมือนกันในพวกพื้นที่6เนี่ยเพราะว่ามันมองอะไรไม่ค่อยเห็น ไอ้พวกทีมนี้เนี่ยเขาก็คุยกันเป็นภาษาเวียดนามนะผมก็ฟังไม่รู้เรื่องผมก็อ่านไม่ออกหรอก ผมก็มีหน้าที่แค่ขับเรือ มีผลพระ2ผลประตู2ตัว เอ้เนี่ยเรือนเป็นอะไรมันชอบบั๊กจังเลยดู ก็โอ๊ยเจออีกแล้วเจออีกแล้วอีก200,000เก็บเงินไปเรื่อย เอาเฮ้ย อย่าบอกนะว่าหลุด เฮ้ย อย่าหลุดดิ มีแหลกนิดหน่อยนะ อุ้ย ทำไมมันแหลกอย่างนี้ โอ้ย เจ้าทะเลนี่ก็ ตอดแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค จัดมาอีก200,000 เก็บไว้เอาไปสุ่มผลปีศาจ คือเมื่อวานเนี่ยเงินหมดเลยเงินเหลือ400,000น่ะ แล้ว ผลปีศาจสุ่มทีก็ต้องใช้ ทีละ400,000ก็เลยพักการสุ่มผลปีศาจไปก่อนเมื่อวานนะ แต่ตอนนี้เริ่มมีเงินแล้ว เดี๋ยวจะไปสุ่ม เผื่อจะได้ผลดีๆเขามั่ง แต่ส่วนใหญ่นะ <laughs> ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้ผลกิ๊กก๊อกก๊อกแก๊ก ผลที่เขาไม่ใช้กันนะ อยากจะได้ผล คิซึเนะ อยากจะได้ผล เสือดาวมั่ง จะได้เอาไปแลกกับเขาได้ หรือไม่อย่างน้อยๆก็เป็นผล โมจิก็ได้ ผลโมจิ หรือไม่อย่างน้อยๆเนี่ย ขอเป็นผลพระก็ได้ เพราะว่าจะได้เอาไปแจก ถ้าได้ผลพระมาอีกผลหนึ่งเนี่ย จะได้ไปแจกคนอื่นเขา แล้วก็คิดว่าจะแจก คนที่ดูคลิปนี้ด้วย ถ้าเกิดว่า ใครดูคลิปนี้ แล้ว ถ้าเกิดว่าใคร Subscribe ช่องนี้เนี่ย ผมก็จะ ถ้ามีโอกาสผมก็จะแจกผลพระนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วผลพระ แต่ตอนนี้ขอเก็บเงินไปก่อนแล้วกัน นี่ไงผลพระพูดถึงผลพระ ผลพระแปลงร่างโชว์ไปที ไอ้ผลพระเนี่ย ถ้าเกิดว่า PVP จริงๆเนี่ย บางครั้งผมก็สู้ไม่ได้นะ เพราะว่าเลือดเขาเยอะเหลือเกิน โดน damage ก็เบา โอเค จัดมาอีก 180,000 มีฉลามพุ่งเข้ามาหาเรือก็ต้อง จัดไปเลย ฉลาม โอเค ฉลาม ตายเรียบ แล้วก็ขับไปต่อให้ไปถึงพื้นที่ที่5 ส่วนใหญ่พื้นที่ที่5เนี่ยไอ้ฉลามมันจะเกิดนะ บอสฉลามอะ แต่ก็ไม่แน่นอนเสมอไปหรอก บางทีวนอยู่ตั้งนาน ไอ้บอสฉลามก็ยังไม่เกิดสักที เอ้า เจอเจ้าทะเลแล้ว โอเค จัดไปอีกหนึ่งตัว มันมุดน้ำหนีไปเลย สงสัยมันโดน damage หนักเกิน มันมุดน้ำหนีไป ขึ้นมาก็โดนต่อ Damage ผมทำได้ชุดหนึ่งประมาณ 20,000 กว่านะ ปล่อยไป5 skill ทั้งดาบทั้งหมัด ยัดเข้าไปรัวๆเลย 23,000 24,000 ว่ะรอบนี้ ยัด skill อุ้ยบอสฉลามเกิด มาไอหลาม ไอหลาม ไอหลามหมอ โจ๊กเข้าไป skill ดูดของไอฉลามเนี่ยแรงนะ แบบว่าแรงเอาเรื่องอะ แล้วฮาคิที่เราเปิดอยู่เนี่ยหายทันทีเลย มั่วกันนะใส่กันมั่วเลยตอนนี้ดูดเลือดขอดูดเลือดหน่อยปื๊ด แป๊บเดียวฉลามจะตายแล้ว อยากให้มันเกิดแบบรัวๆเฮ้ยนี่มัน2ตัวอ๋อฉลาม2ตัวเว้ย ฉลาม2ตัวฉลาม2ตัว มาดีดี นี่แหละจะได้เอาลูกตามันไปทำ เรียกว่าสมอเรือ เอาลูกตาไปทำสมอเรือเพื่อจะ ไปล่าบอสฉลามอีกทีนึง บอสของบอสอ่ะบอสฉลามที่มีเลือด 190,000 อ่ะตัวนั้นจะ drop สมอเรือนะ เฮ้ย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  เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ เฮ้ยอย่าดิ เฮ้ยเฮ้ยดูดเลือดไม่โดน ชิบหายแล้ว หลบก่อนหลบก่อนโอ้โห เสี่ยงนะตายเป็น เกือบตายเหมือนกันนะ ดูดเลือดไม่โดนอ่ะ ดูดเลือดมันไม่โดนอันนี้ก็ เสียหายอะเสียหายนะ ดูดเลือดเฮ้ยดูดเลือดดิเฮ้ย เกือบไปแล้วเกือบโดนฉลามน้อยตีตาย ไอ้ฉลามน้อยนี่ก็ตัวดีเหมือนกันนะ ไอ้ฉลามตัวเล็กๆเนี่ยลูกน้องมันนะไอ้ฉลามธรรมดาเนี่ย เอาเรือแตกหายไปแล้ว หายตัวเข้าไปนะ ขอดูดเลือดหน่อยเซ เข้ามาให้มันจะมาดูดเลือดโดนมันดูดแบบ ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ดูดเลือดไป ก็ปื๊ดให้มันไปไกลๆแล้วก็หายตัวเข้าไป ไหนอยู่ไหนแล้วก็ขอดูดเลือดอีกที อย่างนี้แหละ นี่ค่อยคุยกันได้หน่อยนี่ เลือดมันเหลืออีก 40,000 ปื๊ด เอ้าเฮ้ย ไป skill ไปโดนพวกกันเองอีก เหลืออีก 20,000 เฮ้ย drop ลูกตาให้สักอันหนึ่งดิ ปื๊ด โอ้โห ไม่ drop ลูกตาเลย ลูกตาอยู่ไหนเนี่ย อ้าวหมดแล้ว หมดแล้ว warp กลับสิครับ โอเค จากเมื่อกี้เนี่ย4 ล้านนะ เงินคิดว่าน่าจะ4 ล้านนะ ตอนนี้เนี่ยเงินเป็น5.2 ล้านแล้ว ค่า เจ้าทะเลไปประมาณ 5-6 ตัว ตัวหนึ่งก็ตกประมาณ 200,000 ซึ่งนี่แหละก็คือวิธีหาเงินแบบว่า แบบรวดเร็วทันใจนะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะหาเงินก็มาล่าเจ้าทะเลนี่แหละ ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน